สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมชื่อ โอ้โห ลีโออธิปครับผมมาขอบคุณมากครับมาวันนี้มาที่ชัยนาทก็ อบอุ่นเหมือนเดิมนะครับ นะน่ารักทุกคนนะครับวันนี้ขอบคุณโอ้ยมีกำลังใจมีป้ายไฟเหล่าแฟนคลับมาให้กำลังใจกันด้วยขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับทางฝั่งซ้ายฝั่งขวาสวัสดีทุกคนนะครับอ่าสวัสดีทางทุกคนที่นั่งอยู่ด้านหลังด้วยนะครับอ่า อากาศดีนะฮะที่นี่นะครับ อ่า อะไรนะ หล่อจังเลย โอ้ย ผมไปทุกงานคุณแม่ก็พูดอย่างเงี้ย <laughs> น่ารักน่ารักหยอกเล่นนะ อันนี้เรียกใครฮะ เรียกมอสพี่มอสเหรอ อันนี้สรุปมามาดูพี่มอสใช่ไหมไม่ได้มาดูลีโอใช่ไหม <laughs> วันนี้เรามากับอ่าพี่ๆทีมอ่าแดนเซอร์ครับทีมพรพิกเนโชว์นะครับผมก็อ่ะขอเสียงตบมือให้กับพี่ๆแดนเซอร์ให้ผมหน่อยครับ อ่า วันนี้มาร่วมสร้างสีสันและก็ความสุขให้กับทุกคนที่ชัยนาทในวันนี้นะครับ เพลงต่อไปครับเพลงนี้ครับเป็นซิงเกิลเพลงของน้องลีโอเองครับบทเพลงที่สองของผมครับมาลัยครับผม ตบมือตามจังหวะกันได้นะจ๊ะเพลงนี้นะครับใครร้องได้ช่วยกันร้องนะฮะ บะ เสียงน้องยังแว่วก้องหู ยอดชู มาลัยคนยากสั่งมาละสัญญาตอนจากเมื่อยามพี่พรากอย่าลืมแฟน จากน้องมาด้วยแสนรัก จนนา จึงไกลจอมแก่น จากมาละแสนห่วงห่วงแฟนต้องไกลเนื้อแน่น มาทำงานอยู่ใกล้ใจห่วงแต่น้อง อย่ามองหัวใจ ฟุ้งซ่าน จากมาไม่ลืมทางบ้านหัวใจคงมัน ในรักเดียว อยู่กรุงมุ่งแต่ทำงานฝ่าฟันหาเงินเป็นเกลียวแบกปูละคนสายไม่เที่ยวหญิงใดไม่เกี่ ยวเที่ยวไม่มี ไกลละหัวใจรักกัน นานละถึงนานนับปี คงรักอยู่แค่แฟนเนื้อนั้นมาลายแฟนพี่ ไม่เคยจะเปลี่ยนใจพัก รักคงเต็มใจล้นปรี ก่อนนอนล้อมภาพทุกที แล้วแขวนไว้ที่ บนหัวนอน อยู่หลังจงตั้งใจนิด อย่าคิดรักใครเสียก่อนสวดมนต์ละไหว้พระก่อนนอนคิดถึงพี่ก่อนอย่ารักใคร มีเงินจะกลับมารับ จูบซับรับฟัน มาลัย ส่วนตัวพี่จงเชื่อใจ รักเดียวยิ่งใหญ่ มาลัยแฟน ขอบคุณครับ โอ้โหน่ารักมากๆถือว่าแปลกใหม่มากๆกับมาลัยชุดนี้ ขอบคุณมากๆครับเป็น มาลัยที่ยาวมากๆอยู่หลังจงตั้งใจนิด อย่าคิดรักใครเสียก่อนสวดมนต์ละไหว้พระก่อนนอนคิดถึงพี่ก่อนอย่ารักใคร มีเงินจะกลับมารับ จูบซับรับฟัน มาลัย ส่วนตัวพี่จงเชื่อใจ รักเดียวยิ่งใหญ่ มาลัยแฟน ขอบคุณครับ บทเพลงนี้นะครับเป็นบทเพลงของผมเองนะครับชื่อเพลงว่ามาลัยนะครับก็ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับ มาลัย